เอ้ย
คนอย่างฉัน ละครเรื่องไหนวันเนี้ย
บทเลือกคน
มีอะไรที่เงินคุณธีร์ซื้อไม่ได้เหรอ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เธอกลัวเหรอใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มารังแกคนของฉันทั้งนั้น
ดูนางมีความสุขมากเลยนะ
ใช่
กับบทนี้แบบ
บทแบบ
คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้
ฮู
เธอกำลังสั่งสอนฉัน
อินแน่นอนอินแน่นอน
เออ
แต่ inner พีตะเกียมันก็เซ็กซี่
สวยนะ
สวยมาก
พีทเอาไป
ไปปะวะ
ดูเพตะเกียเสยผมแล้วยิ้มอ่ะ
แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงไม่จะเขาว่าจริงเมา
สบายดีมื้อนี้มาพบกับพวกเฮาจุดจีส่วนเบอร์ร่ำรวย
ร่ำรวยเพื่อนใหม่เธอ
หน่วยอันนี้ร่ำร่ำรวยเออไม่ใช่อันนี้ร่ำรวยอันนี้เพิ่มพูนนะ
เพิ่มพูน
สบาย
อันนั้นก็เพิ่มพูน
สวัสดีครับ
อืม
ผมตื้อเพิ่มพูน
ก็คือที่มาซ่าเนาะก็คือไปแฟนคอนแม่นบอก
อันอันพี่ตุ้มมาจังซี่แหละพี่ตุ้มว่าโอ้คุณไม่ทำอะไรเลย ดูแต่คอนเสิร์ตทั้งวันสามวัน
คอนเสิร์ต
เออ ไม่เอาอะไรแล้วนะ
ณตอนนี้ตาชิมืนบ่ขึ้น
อืม
ขนาดพวกเขานะยังขนาดนี้อะนะคิดเบิงปอนภูวินน่ะเล่นคอนเสิร์ตนะทั้งห้องทั้งเต้นทั้งแบบเบเนสามมือจะขนาดไหนโคตรโหด
สาม อืม
โอ้โห โคตรจะภูมิใจโคตรจะเก่ง
แมนแต่ไปเบิ่งมาแบบบตกเลยแบบ energy นะ
แม่น
ใส่สุดทุกโซ
โอ้ my god I need somebody love อะไรฮันแหละเนาะฮันแหละเนาะมื้อนี้กะมาแล้วเนาะประกาศเป็นทีเฮียมฮ้อยเนาะมีสติหน่อยคุณที่ได้เริ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนจากวันที่ สิบห้า นี้เนาะเดือน สิบเอ็ด ทุกวันเสาร์แปดโมงครึ่งนะกะสามารถเบิ่งย้อนหลังได้เนาะตอนเสาร์สิบเอ็ดโมงสามสิบ ที่ ไอ ซี อี เท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะสันกาเดี๋ยวเขากลับมาฮับชมเนาะ
เพราะเขาอะก็ว่า
แมนเก็บกดขนาดทุกคนอยู่ในฮอก็คือรับตา
บอกกล้าเบิ่ง
อุ้ยเอาใหม่ว้า
ยังไม่เลิก
แรงมาก อยู่หอนะเกียเจ้ากรีดนะเบิ่งบ่ได้
นั่นแหละทรมานมาก
รอสัญญาณ เดี๋ยวไปพร้อมกัน
โอ้หล่อค่ะ
โอเคมา
โอ้ว้าว
มึงแล้วทำไมอ่ะ
โอ้โอ้
คืนนี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณ
ร้านพีทโมง
คนอย่างฉันไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้
คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้
เธอกำลังสั่งสอนฉัน
เขากำลัง
ธีรกิต เคียนลี
แค่เดินเฉียดยังเสียวสันหลังวาบห่างได้ห่างนะพี่พีช
โต๊ะ
สั่งสอนฉันในแบบคนนั้นจะต้องเข้าหายังไง
โต๊ะยาวที่หาย
เริ่มจากซื้อของไหม
รถสักคันเป็นยังไง
โอ้
จะบ้าเหรอ แค่ช่อดอกไม้เล็กๆสักช่อ ผมว่าแค่นี้รันก็ชอบแล้ว
แล้วเธอล่ะ ชอบอะไร
แค่คำขอบคุณ แค่นั้นพอแล้วครับ
ถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิดคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉัน
เงิน คุณธีร์
ดังเป็นชื่อคุณ
ดังพีพี
นั่นเสียงอะไรกัน
เชี่ย
ขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนอันแสนสงบดีแต่งตัวโป๊มาก ใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ยลมหายใจของฉันจะทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเผชิญอยู่ทุเลาลง
ดูละครมากไปปะวะ เดี๋ยวผมไปก่อนนะคุณ ผมต้องขับรถอีกหลายสิบโล
Private jet ของฉันสามารถมาที่นี่ได้ภายใน สามสิบ นาที
คุณเป็นใครวะ
ฉันเสนอตัวให้ขนาดนี้แล้ว ถ้าปฏิเสธระวังจะเสียใจไปตลอดชีวิตล่ะ
ละครเรื่องไหนวันเนี้ย
บทเลือกคน
มีอะไรอีกที่เงินคุณธีร์ซื้อไม่ได้เหรอ
คงจะเป็นครอบครัว แล้วก็ความรักอะครับ
So you finally come asking for my permission. And if I say no,
มาเฟียมาเฟีย
will you break up with him?
No, I won't.
โอ้โอ้
โอ้
อุ้ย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 
เธอกลัวเหรอ กลัว ผมโตมากับกล้องนะคุณ ไม่ได้เป็นมาเฟียแบบคุณ โตมากับปืน
ฉันก็แค่ใครสักคนที่ขี้เหงา ไม่เคยได้รักใครไม่รู้เลย ว่าความรักเป็นอย่างไร
มันคงจะดีถ้าคุณธีร์ได้มีคุณพีชให้เขาได้แวะมามีความสุขบ้าง มันก็จะดีมากๆเลยครับ
เหมาะสม
อุ้ยนะคะอุ้ย
คงเชียร์นะทำให้คนอื่นบ่อยใช่ไหม
จำมาจากในละคร
ละครเรื่องนี้ไม่เหมือนกับที่คุณเคยดูหรอก
ระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลก
อุ้ย
ของทุกชิ้นของฉันจะมีชื่อฉันสลักไว้เสมอ
มันจะน่ารักเลยเต้า
เฮ้ย
เธอเป็นคนของฉัน ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มารังแกคนของฉันทั้งนั้น ช่วงนี้เนี่ย คนที่ทำให้ใจมันรู้สึกมันสั่นมันหวั่นไหว ก็คงจะพอมีสินะ
ไม่มีนะ
ไม่มีหวั่นไหวสักนิดเลยเหรอ
คุณจะให้ผมเอาเวลาที่ไหนไปหวั่นไหวกับใคร วันๆก็เจอแต่คุณ มีสติหน่อยคุณธีร์
โอ้ย
เดี๋ยว
คนมันต้องเป็นปอน
เท่านั้นเท่านั้นที่เห็นแบบนี้ได้
ดูนางมีความสุขมากเลยนะ
ใช่
กับบทนี้แบบ
บทแบบ
รอมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบ
รอมานานมากจริง
บทละคนคนเลือกบท
รู้สึกเล่นเป็นตัวเองหรือเปล่า
ๆแล้วแบบพูอะคอยหามีสติหน่อยคุณธีร์
เออ
แม่มันเหมือน relate ชีวิตจริงละเฮ้ยเมื่อกี้นี่หนาคุณพี่คือเห็นตอนหน้าในคอนเลย
เออในคอนคือแบบ
ไหนอ่ะ
ใครอ่ะใครใครได้กำไรที่สุด
ปอน
ปอน
เฮ้ยสนุกอ่ะ
อุ้ยภาพดีเนอะ
อืม
ละมุน
ทะเล
คุณธีร์เลิศเกิน
โอ้ย
พีทหล่อมากนะคะน้อง
นะฮะปอนคือโลมาเฟียหนุ่มหล่อคลั่งรัก
เออ
แต่โกะมากเลย
โกะมากเลยค่ะ
เออ
เฮ้ยเป็นซีรีส์ที่แบบมาท้ายปีที่มอบความสุขความสนุกสนานให้กับคนเบิงขนาดเลยกระสมในคือแบบเขาก็ติดตามมาระยะหนึ่งแล้วเนาะที่กับเจ้าแบบเริ่มถ่ายกันประมาณสามเดือนเขาไปเห็นแบบหนึ่งเนาะคือทีมงานน่ะบ่ได้หลับบ่ได้นอนแน่
อืมอืม
เออถ่ายแบบ
เห็นโพสต์ดึกๆตลอดเนาะ
อืมกระหน่ำขนาดเลยอะนะสุดน่ะ เออมันต้องมาแหละต้องแล้วคุณธีร์มาแน่นอน mass
มา
mass แต่ขอให้ mass อย่างเดียวเขานะแน่นอนแล้วก็ชีมีอันคนอื่นๆเนาะอ่านคือเขาเห็นเมื่อกี้นี้มีเพอร์เซนต้า
เอส
แล้วก็
ใช่
มีเอส
ที่เป็น
นี่
มีพอเมื่อกี้นี้ว้าวเขากลับมาอีกครั้งนะคะ พ่อมาเฟีย
ย้าย
เราเรา
ครอบครัวเหรอ
เราคือเนาะเป็นพอมาเฟีย
แม่พ่อมาเฟีย
หลายเรื่องอะนะ
แล้วมีไทยอีแล้วก็มีเห็นมีแม่กอจีเออ
ไปปะวะ
บ่ได้เห็นหน้าปอนบ่ได้
อันนี้คือแบบสงสารภูวิน
โอ้นางซีโอ๊ตหัวได้จังไหนเนาะ
เออ
แบบโอ้โห
อยู่กับคุณธีร์ได้
ทั้งสงสารภูวินทั้งสงสารพีชทั้งสอง
ฉันเสนอตัวให้
ขีดเลือด
มีกลิ่นเลือดด้วยมีสากอันนี้ด้วย
ขีดเลือดสะพานเหรอ
นางตัวละครเยอะไง
เออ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 
เอามาอีกอันห้องหนึ่งนะจ๊ะทุกคนมัน มันยังไม่สาแก่ใจ
เออเอออีก
ดูกันอีกรอบหนึ่ง
หน่อย เป็นสอบเป็นสอบเนาะ
เออเป็นสอดเป็นสอดกันตั้งใจกัน
นี่
รอสัญญาณ
ตากล้องตากล้องสุดหล่อ
เดี๋ยวไปพร้อมกัน โอเค มา
โอเคเออโอ้ยมีมีเจเจ
เออ
มึงทำไมอ่ะ
คืนนี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณ
ร้าน
แรงมากเดี๋ยวหยุดหยุดเดี๋ยว
ฟังไม่ทันเมื่อกี้
คืนนี้
นี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณ
อืม สามารถเลยว่ะ แกปอน เออบ่แม่นอีหยังคุณธีร์
คุณธีร์
เธอเป็นใครเนี่ย
คุณธีร์ของเขาคือโบได้เรียนรู้เรื่องความรักไง ก็คืออาจจะเรียน
ตรงๆเลยเนาะ
รียรู้แบบจากในละครแหละเนาะไม่รู้วิธีจะจีบคนจะทำยังไง ไม่ใช่จับเขาขึ้นเตียงนะคะ คุณธีร์ค่ะ
ก็ยังว่าคุณดูละครมากไปหรือเปล่า
เบิ้งหน้า
เบิ่งข่าวบริการคัดมาอย่างดี
เออ
สุดยอด
แอบคำว่าเจ้านายกู
ได้เจ้านาย
เออ
บอดี้การ์ดก็งงให้กูมาจับคนนี้โอ้ย
ไปนอนด้วย เออ
จังหวะบ้างเลย
คนอย่างฉันไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้
คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้
โอ้
เธอกำลังสั่งสอนฉัน
ซาวเอฟเฟกต์ใช่ไหมแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมซาวเอฟเฟกต์เลย
คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้
ไปทุ่มหัวนี่มาแค่นิดเดียวเองอะ
ทำโคตรได้ว่ะโอ้แกเล่นไงทำดีดีๆทำดี
มาเป็นชุดเลย
ภูวินหนูมีสติได้ไง หลุดไม่หลุดเลย หลุดหรือเปล่า
ธีรกิต เคียนลี
โอ้เดี๋ยวเอาไหม
เอาไหมเอาไหมมัน
มันร้อนแรงยังไฟ
เออเออแบบมันภาพเมื่อวานนี้มันปึ้งปึ้งปึ้ง
แมน โอ้ อือหือ
นี่แหละ
อันนี้แหละ
อุ๊ยรอยสักเมื่อวานเหรอ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องมากเนาะ In and out In and out
เออ
เพลง
เพลงไม่ใช่แบบนี้นี่
หนูร้องเซ็กซี่ไม่ได้เท่าปอน
เอ
เออ ขออนุญาตขออนุญาตเขาเบิ่ง pilot กันไปแล้ว เออทรงผมเอยลายสักเอย inner เอยอันนี้คือถูกต้องมาก ลายสักมาเฟีย
แบบโค้งหน้าแล้วเนอะ
อืมเข้าหน้าขนาดเลย
ทรงผมนี้แบบ perfect เลย
หล่อมากค่ะ มาเฟียผู้เคยเริ่มคิดแล้วได้คำว่าของพี
แค่เดินเฉียดยังเสียวสันหลังวาบห่างได้ห่างนะพี่พีช
เออ เดี๋ยวเบิ่งโต๊ะเป็นว่า โต๊ะกินข้าว
แล้วแล้วห้องคนน่ะนะอะไรจะขนาดนี้
เออ
ใครคิดเลิศเกินอ่ะ
จัดเต็มมากซีรีส์เรื่องดี
เออ
ดูจากแบบการจัดฉาก อันนี้ก็เข้าใจได้นะว่าวินเทจเนาะ
คือไปไปเหมาคาสิโนอะ
เออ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 
ก็สมัยตะกี้เด้สมัยเป็นไผ่ได้เบิงบิสเจอร์ตันเนี่ย โต๊ะกินข้าวอะนะ ของท่านเขาอะนะ เออ
นั่งสิบอันนี้นั่งยี่สิบคนเลยนะ
ไม่รู้จะหันสรรหาความรวยมันจากไหน
สั่งสอนฉันแม่แบบคนนั้น
กินข้าวใช้แว่นตาดำ โอ้ยกินได้บ่อาย
เออ มันสิโบมืดหวาย
สอนฉันในแบบคนนั้นจะต้องเข้าหายังไง
สอนมาเฟียให้รู้จักรัก
เริ่มจากซื้อของไหม
รถสักคันเป็นยังไง
คุณจะบ้าเหรอ แค่ช่อดอกไม้เล็ก ๆ สักช่อ ผมว่าแค่นี้เราก็ชอบแล้ว
แล้วเธอล่ะ ชอบอะไร
แค่คำขอบคุณ แค่นั้นพอแล้วครับ
ว้าว
เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไร
ว้าว
ปิ๊ง ตกหลุมรัก
ตกหลุมรักแล้ว
อืมเบิ่ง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 ท่านอนท่านอน
ออกแบบเองหรือเปล่าคะท่านปรอน
ท่าเหมือนพุ่มพูนเลยอะ
เออในเพิ่มภูมินอน
ให้ฉันมากกว่านี้อีกคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉัน ดังเป็นชื่อคุณ
พีท
พีทพีท
พีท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 
นั่นเสียงอะไรกัน
โอ้ยเพราะว่าเราเสน่ห์คุณยัง
เมนเมื่อกี้เราเห็นการเป็นของคุณธีร์เลยอะว่าแบบมีความเป็นเด็ก
อ่า
เออ
ค่อยๆค้นพบเนาะ
แม่ค่อยๆค้นพบไปกับพีทเลย
Special welcome ให้พีทเดี๋ยวนะทุ่มกันหนาพอดี
โอ้ยเธอมันจะมีคนแบบนี้อยู่ในนั้นจริงๆเหรอนะแปลกใหม่เวอร์
โอ้
โอ้
ใครต้อง
แต่ inner พีทตะเกียมันก็เซ็กซี่
สวยนะ
สวยมาก
พีทเอาไหมพีทสวยมากสะบัดเลยสะบัด
อืมให้คุณธีร์เขาแบบหึงหวงได้ยิ่งไร
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยมากเลย
เขาว่าเขาเบิ่งไปเนี่ยเขาว่าเขาด้านติดคำว่าคุณธีร์เลยอะ
เออเขาเข้าเลย
แมน
ใช่
แต่งตัวโป๊มาก ใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยนี่นานี่นา
ลมหายใจของฉันจะทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเผชิญอยู่ทุเลาลง
ดูละครมากไปปะวะ
สงสารพีทอ่ะ
โอ้ยเมื่อยเนาะเมื่อยหัว
จะรอดไหมพีทพีทของฉัน
เขานี่นะจะรอดไหม
ไอ้ตุ้มยูนิคอร์นมัวนี่
เออ
ฟึบฟึบถ้าในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริงอยู่สิแหละ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดไปพุ่นเด้โอ้ยปอน
คุณธีร์ออก
เขาน่ะ
สิ่งล่าง
พิว
เดี๋ยวผมไปก่อนนะคุณ ผมต้องขับรถอีกหลายสิบโล
private jet ของฉันสามารถมาที่นี่ได้ภายใน สามสิบ นาที
เวทเจ็
คุณเป็นใครวะ
ใคร
ฉันเสนอตัวให้ขนาดนี้นะ ถ้าปฏิเสธระวังจะเสียใจไปตลอดชีวิตล่ะ
พุ่นตัว
ละครเรื่องไหนวันเนี้ย
เออพีช
มีอะไรอีกที่เงินคุณธีร์ซื้อไม่ได้หรอ
คงจะเป็นครอบครัวแล้วก็ความรักอะครับ
อ๋อ
So you finally come. No.
อืม
Will you break up with him?
น่าจะเป็นแบบความรักกับครอบครัว
เอ้ย
นี่ไงตาเล็กมีตาเล็ก
And if I said
โอ้ยเขามีเด็กน้อย อันนี้ก็ต้องดูกันนะคะว่า
ว่า
มีอะไรหรือเปล่านะคะเพราะพูเดย์ตั้งช่วงหลังๆมาเนาะแบบจะเห็นแบบน้องภูวินเขาจะเอ็นดูเด็กเป็นพิเศษเมื่อวานนี้
แมนแมน
ช่วงเขาถ่ายรูปกับ
แม่น
น่ารักขนาดเลย
มีน้องภูวินก็แบบ มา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 เร็วมา
อะไร อู้มานั่งตักเลยอ่ะโคตรจะ
พอดีสอดพวกเขากำลังถ่าย
อะไร
เอาผมไม่เลิกค่ะ
หรือว่ามันจะมีปมอีหยังบ่
อืม
เขาว่าพ่อน่าจะกดดัน
โอ้ย
อันผู้นั้น
จริงจังจริงจัง
โอ้ยเอามาตัวนี้เอามาตัวนี้เอามาตัวนี้
เธอกลัว
จริงจังเมื่อกี้โหมดคุณธีร์แบบจริงจังเนาะ
แม่นคุณธีร์ก็ไม่ได้เบียวตลอดเวลานะ
เออ
พอเวลาได้แบบปกป้องคนที่เขารัก
ปกป้องคนที่ฮักเนาะ
ใครก็อย่ามาแตะ
เออ
เออ
ปิดหู
ปิดหูให้
มักทามักทานจับปืน
คิดฮอดเด้อ
แล้วก็หน้าแบบหมึนเนาะ
เออ
หน้าแบบใจให้อ่ะ
เมนอย่ามาแตะคนของฉันไง อยากเห็น อยากเห็นปอนจับปืนอีกครั้งหนึ่งโอ้ย
นี่นะนี่นะโอ้ยน้องพีทพีทลูก
เธอกลัวเหรอ
กลัว ผมโตมากับกล้องนะคุณ ไม่ได้เป็นมาเฟียแบบคุณโตมากับปืน
เออ
ฉันก็
โอ้ยภูวินสายตาเนาะ
สายตาดี
สายตาภูวินแบบ
ใครไม่รู้เลย
งอจากไหนเอามาเนี่ย
รักเป็นอย่างไร
มันคงจะดีถ้าคุณธีร์ได้มีคุณพีชให้เขาได้แวะมามีความสุขบ้าง
อุ้ยดีดี
ก็จะดีมากๆเลยครับ
อ้าวคุณบริการ
เรื่องราวโรแมนติกเกินเบอร์
คงเชียวนะทำให้คนอื่นบ่อยใช่ไหม
จำมาจากในละคร
ละครเรื่องนี้ไม่เหมือนกับที่คุณเคยดูหรอก
ระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลก
ละครหลังละครหลังข่าวว่า แต่ว่ารักครั้งรักเธอ
ของทุกชิ้นของฉัน
ป้าภูภู
แม่ดูแผลตะกี้อ่ะเสยผมแล้วยิ้มอ่ะ
พี่ก็บอกไม่
ภูภูหนูอยากมีแม่อยู่
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจคุณธีร์ค่ะ
อืม
น้องพีเขาน่ารัก
เขาน่ารักจริง ๆ นะ
ดูสิ
เอ็นเอ็นดู
สายตาความข้างเราจะตายกันแน่ๆเลย
จะมีชื่อฉันสลักไว้เสมอ
มีสื่อมีสื่อ
อ่าเป็นไพ่
จริง ๆ แล้วตุ้มกันมีการไปซอง คือมีสติหน่อยคุณธีร์เนี่ย มาจากนิยายอ่ะยังไม่ได้อ่านเลยทุกคนยังไม่ได้อ่าน แล้วมันจะมีเรื่องแง่ระหว่างบริการของเขากับญาติของคุณธีร์ก็คือคุณโลม
อ๋อ
อ่าก็มารอดูนะคะ ว่าใครจะเป็นคุณโลมให้กับคุณโม
อ๋อเดายากอยู่เนาะ
ฮัลโหลโคตรเดายากเลยคือบ่ออกเลยเป็นไผ
ใครวะ
ฮัลโหลแต่ว่าแบบเบิ่งจากหมูเฮงโลกตัวอาแล้วอะนะคนที่แบบน่าฮักแบบไทยหมาเด็ก
ต้องร้องเพลงเพราะด้วยเนาะ
แมนต้องฮ้องเพลงพอนำ
อะไรวะ
เออ ดอดอมีแต่คนข้างๆแกเรื่องนี้
ปึ้งเนี่ย
มุสาว่าเปิ้ง
นี่แหละนี่แหละรออ่ะเซนต้า
เฮ้ย
ปึ้งนี่
เธอเป็นคนของฉัน
เอ๊ะเดี๋ยว
ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มารังแกคนของฉันทั้งนั้น
โอ้โห
ช่วงนี้เนี่ยคนที่ทำให้ใจมันรู้สึกมันสั่นมันหวั่นไหว ก็คงจะพอมีสินะ
ไม่มีนะ
ไม่มีหวั่นไหวสักนิดเลยเหรอ
คุณจะให้ผมเอาเวลาที่ไหนไปหวั่นไหวกับใคร วันๆก็เจอแต่คุณ มีสติหน่อยคุณธีร์
Oh, just me and you.
ดีอ่ะ
ดีอ่ะ
ตัวอย่างก็ดีแล้วเป็นสามนาทีครึ่งที่แบบ
ที่แบบฟินที่แบบฟินตลก
ดูทรงแล้วเหมือนน้องพีทเหมือนจะมีปมนะ
อืม
แม่
ฝันให้เนาะ
แต่ก็อีฝันอีตอนสุดท้ายมันเป็นฝันแบบอันตัวละครของพีชนะมันบ่ได้อิสระขนาดนั้น
เออเออเออ
มีความเก็บเก็บงำอีหยังสยางอยู่อ่ะ
อ่านเขามาสายตาภูวินนะแบบเราทรงอื้อหือ
แมนแมน
มัน
งานสายตา
แมนงานสายตาเราดีมากเลยอ่ะ
ภูวินเนี่ยว่าในคอนเสิร์ตเดทุกคนคิดเอานะ ผมต้องเจออย่างเงี้ยสามเดือน <laughs> เจอเอ็นดูอ่ะ
เออ
ไม่ใช่หนูแล้วจะเป็นใคร
อืมตึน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 ทาดาแดมแทมทำทาดาดมดุมดุมแค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงไม่เจอเขาว่าจริงว้าวว้าวว้าว
ห้ามพลาดเลยห้ามพลาดเลยพลาดบ่ได้จาก อี พี เลย
เป็นซีรีส์ที่แบบเบิ่งแล้วผ่อนคลาย
เออเออเออน่าจะบ่แค่อย่างแต่ว่าแต่ว่าทุกตัวละครก็น่าจะมีปมอะไรเนาะทั้งทั้งอันคุณธีและกับพีท
พี่นำ
เออ
ใช่พอเห็นพีทของเฮามาอยู่กับคุณธี
อืม
อยู่บ้านคุณธีได้เยี่ยงไรสากสุดท้ายนี้
เออ ยังไงคะ
ฉากนี้นะเนาะมันก็
หรือว่า
เหมือนแดจาวูจังเลย
อุ๊ย
อะไรนะทุกคนน้องก็ฝากเนี่ยเด้อเนาะฝากมีสติหน่อยคุณธีมาแล้วเด้อสำหรับผู้ใดที่รอคอยบัดนี้สาแก่ใจพวกเขาแล้ว
เออสาแก่ใจพวกคุณหรือยัง
เอ
เออเขาก็ถามแล้วนะ
นั่นแหละเอามีมเอามีมของคุณธีตอนใกล้ที่จบนี้ไปใช้ได้เลย อ่า แล้วก็นอกจากนั้นเนาะฝากซอง judjee gang ของเฮาเนี่ยเด้อมาเบิ่ง reaction กับพวกเฮาได้เนาะก่อนจะจากลากันไปเด้อทุกคนเนาะทางพวกเฮาเองก็ขออนุญาตเนาะอืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเฮาได้แนวด้วยการกด subscribe ให้กับพวกเฮาในเด้อทุกคนเด้อ
แมนมาเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ
โตลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อดูดู
บ๊ายบาย